แม่อายไลเนอร์หนูหมดซื้ออายไลเนอร์สีดำสวยที่สุดแบบเรื่องสมันตันเรื่องสมันตันเรื่องสมันตัน สวยที่สุดในโลกจากโลกจักรวาลนี้ไปถึงนอกโลกมหานกาลเลย
มันต้องอย่างนี้สิลูก คุณแม่อย่าลืมนะคะ
Okay.
ซื้ออายไลเนอร์แบบเลิศสแมนแตนนะคะคุณแม่ เอาสีดำที่สวยที่สุดในจักรวาลนี้ไปเลยค่ะ เข้าใจนะแม่ ขอสวยแบบตะโกนนะ ขอสวยแบบตะโกน
เอาแบบสวยแบบสนุกเป็นผู้ดาวนี้เลย เอาแบบสวยๆแบบหมึกอายไลเนอร์ไม่หมดง่ายโอเค understand
โอเค you stand ชอบสำเนียงมากเลยลูกเอ้ย เรียกได้ว่าความปังทะยานฟ้ามหาจักรวาลของดาวดวงใหม่กำลังจะบังเกิดขึ้นในอีกไม่ช้า เมื่อเด็กชายพงษ์พสินที่แม่ตั้งให้จะต้องกลายเป็นไพรินในอนาคตแน่นอนค่ะลูกสาว หลังคลิปถูกแชร์ออกไปนะคะ ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยล่ะค่ะ โดยบางคนนะคะก็บอกว่าเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยนะ โอเคจ้า เข้าใจแล้ว ซึ่งคุณแม่นะคะก็ได้มาตอบสุดเอ็นดูค่ะ โดยบอกว่าน้องมีแววมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ บางคนนะคะก็บอกว่าอนาคตเจ้าแม่เมคอัพมือหนึ่งแน่นอนค่ะ ขณะที่อีกคนนะคะก็มาแซวว่าสวยมากไม่ได้นะลูก เดี๋ยวครูเขาจะหมั่นไส้เอา งานนี้เห็นทีคุณแม่คงต้องจัดชุดใหญ่ให้ซะแล้ว เพราะแม่ก็ชอบเหมือนกัน สำหรับน้องนโมหรือเด็กชายพงษ์พสินนะคะ เขาเป็นเด็กที่น่ารัก และมีคุณพ่อคุณแม่เข้าใจ ยอมรับในสิ่งที่ลูกเป็น ขอแค่เขามีความสุข พ่อแม่ก็มีความสุขไปด้วยค่ะ แถมคุณแม่นะคะก็จะได้เพื่อนไปช้อปปิ้งด้วยไง
Okay.
และวันนี้นะคะ น้องนโมก็แต่งตัวสวยพาคุณแม่ไปหาหมอ และซื้อเครื่องสำอางที่น้องอยากได้ด้วยค่ะ
วันนี้มาเที่ยวไหนคะทำไม แต่งตัวสวยจังเลย
มาซื้ออายไลเนอร์ค่ะ
มาซื้อ
เพราะว่าอายไลเนอร์หนูหมดมันต้องเลือดมันแต่นสวยที่สุดหนูต้องมาซื้อเพราะว่ามันหมดแล้วไง
ชอบจริตมากค่ะลูก และอายไลเนอร์ของน้องนโมคงหมดจริงๆค่ะ เพราะวันนี้มาหน้าสดกันเลยทีเดียว ไปค่ะคุณแม่รีบพาน้องไปซื้อ จะได้รีบมากรีดให้เฉี่ยวคมเลิศสแมนแตนค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากชมความน่ารักของน้องนโม ก็ไปติดตามที่ช่องของคุณแม่ได้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ